โอ้ย มีพลาดมั่งเลยครับ ผ่านหมด เอาเรื่องว่ะ TS <laughs> ไม่อายเวฟเหรอ อาย <laughs> นี่เส้นทางที่เราจะไปนะ สวนยางรกหมดแล้ว <laughs> กวักมือ กวักมือ โอ้ย โหดอะไรมานาน <laughs> โอ้ย สวัสดีครับผม คลิปปิดท้ายนะ ก่อนปิดฤดูกาลบวชนะ พรุ่งนี้ เราจะไปดูดวงจันทร์นะ ควนหินเภาครับผม วันนี้มากันหลายลำมาก พอหมดนะ เดี๋ยวเราจะมาพักทานข้าวต้มมาม่ากันที่นี่นะ เดี๋ยวเราจะไปดันหินเภาอะ โอ้ ฝุ่นนะ ฝุ่น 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 โอ้ย มีพลาดมั่งเลยครับ ผ่านหมด ผ่านหมด เอาไป ไปก่อนไป ก็อย่าเก็บภาพ ไปมา ไป เราจะเอาภาพ 200 ซีซี 200 ซีซี 200 ซีซี โอ้ย แก้ได้ แก้ได้ แก้ไม่ได้ <laughs> เห็นไหมฮะ เห็น <laughs> โอ้โห เอา ลงมาใหม่ ลงมาเอาใหม่ ลงมาเอาใหม่ โอเคยอมเข็นยอมเข็น เอาเรื่องว่ะ TS <laughs> เอาเรื่อง เออ
ขี่ไม่ได้เลย
ขี่ไม่ได้เพื่อ เอาใหม่ลงใหม่ลงไปตั้งหลักใหม่ ไม่อายเวฟเหรอ
อาย
เอ้ยกดไปไปไปครับไปครับ
ไปทางไหน ติด ทำให้ไหลเลย เรียบร้อยเลย
รอบสองฮะ TS 200เอาไหลเลย โอ้โหมันไม่ไหล อิ่มแล้วอ่ะเดี๋ยวก็เดินทางกันต่อครับผม รอคนพลาด จะมีไหมน้อคนพลาด นี่เส้นทางที่เราจะไปนะ สวนยางรกหมดแล้วปิดทางหมดแล้วฮะ ต้องใช้รถดันนะ ใครจะเป็นรถดัน น้องใหม่ของเราฮะ ตามดังเลย น้องใหม่ของเราดันให้ฮะ ใจถึงแบบนี้ฮะสุดยอด สายป่าของแท้ฮะ <laughs> ทางปิดหมดแล้ว ทางขึ้นควนหินเภาฮะ ฝุ่น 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 ฝุ่นนะฮะ ฝุ่น ติดเลยครับ ติดเลยครับ MSX อีส้ม อีส้ม บอกแล้ว <laughs> ขึ้นไม่ดูลายฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่พ้นดิ โอเค มา หลวง หลวงลุบนะ ดันทุรัง โอ้ย สบาย มาเลนกลางให้ได้ก็ผ่านน่ะ
เราล้มทั้งอันเลย
ดูทางฮะ ดูความลำบากของหินเภาฮะ หินล้วนๆ จบแล้ว ช่างเอก ช่างเอกเสียหลัก <laughs> กวักมือ กวักมือ โอ้ย โหดอะไรมานั้น <laughs> โอ้ย ได้ช็อตเด็ด <laughs> มาโหดอะไรหน้ากล้อง
แล้วไปหยกอะไรตรงนั้น
นู่นไม่เห็นข้างหน้าเนาะ
ดีไม่ขึ้นหลัง ก็เจ็บ
เอาเรื่องฮะสองจังหวะ มันก็เอาเรื่องอยู่นะ <laughs> ทำแบบในทีวีนะเอ
ถ้ารถเบาจะทำแบบนั้นเลย
เอา เออ นั่นแหละ โอเคมาแล้ว ไป เด็กนี่มันขี่รถเก่ง เก่ง ไป สั่งเสียกันเหรอ สั่งเสียเลย โอ้ยืนเหมือนในทีวีเลย <laughs> เอ้ย <laughs> โอ้อุตส่าห์ชม ยืนเหมือนในทีวี นี่ดูฮะที่ลง ลงไปทำไม มาลาวนะลาว เขาแกวดเลยให้พ้น เอา ชอบหางานให้เรื่อยเลยนี่ <laughs> อยู่ตรงนั้นแหละ <laughs> พี่ชาติพี่ชาติ คนนี้ไม่ต้องเป็นห่วงอะสายโหดอยู่แล้ว โอ้ยแก้ได้สุดยอด <laughs> โอ้ยจัดสวยจัดสวย นั่นแหละสวยแล้วเอา นั่นแหละสวยแล้ว และแล้วถึงเป้าหมายแล้วครับ หินเภา ลื่น ขนาดเดินยังลื่นเลยฮะ ฮู้ฮู้
น้ำมันถึงแล้วน้ำมันล่ะ
ฮู้ฮู้ หมดแรง หมดแรง
ฮะ
หักนอก อร่อย ตรงนี้ไม่ค่อนแพง
นี่เสื้อนี่ ดิ
โอ้ แห้ง
น้ำเทปแข็งเทปค้าหมด คุยน้ำมังเลย
ลงจากเขามืดเลยครับผม นี่ฮะ เห็นเภาทีไรนะ กลับมืดทุกทีนะฮะ ต้องปิดคลิปไว้ที่จุดนี้นะฮะ แล้วเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับผม